โอ้สุดยอดอีเลย
ปลากระโห่ใหญ่บ่
โอ้คัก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  ต้องยกสอง กระโหพี่น้องใหญ่ครับคุณ กระโหกระโหโอ้กระโหได้สองตัวเพิ่นจับโซ่แล้วพุ่นน่ะ เพิ่นจับโซ่แล้วทั้งนี้เพิ่นเสียเอาเมื่อไป สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาทุกท่านมาเบิ่งการลงปลานะครับลงแหจับปลา บ้านบ่อบึงตำบลสงยางอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับนี่ครับบรรยากาศครับคึกคักนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับว่าลงปลากันย่างคักเลยนะครับพี่น้องครับคึกคักแห้งครับคุณ เต็มหนองเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับว่าเพิ่นสิหมานหรือบ่หมานนะครับนี่เห็นหมานแล้วนะครับพี่น้องนี่ โอ้หมานแล้วครับพี่น้องครับนี่ดินทวนๆเลยครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศทั่วๆไปกันนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันนะครับคุณผู้ชมยกยอนะครับหมานโอ้สุดยอดครับพี่น้องครับยกบ่ขึ้นเลยนะครับ
มีแต่บักใหญ่ๆเลยบาด
อันเซียนทั้งไหนเนาะครับนี่ครับ
เส้นทั้งนครค้ำเขื่อนแก้ว
หนองฮี หนองฮีอำเภอหยังครับ อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนี่บ่อันที่ว่าเพิ่นสิลงมือวันที่7นี่บ่ครับอยู่หนองฮีนี่บ่แสดงว่าเจ้าก็ไปหันคือกันมันบ่
แม่นครับแม่น
โอ้นั่นแหละครับเซียนมาจากหนองฮีร้อยเอ็ดเลยนะครับพี่น้องนี่ยกบ่ขึ้นเลย <laughs> ได้หลายแห้ง เบิ่งเอาเดี๋ยวสิซูมให้พี่น้องเบิ่งครับเบิ่งครับนี่แหละที่เพิ่นได้ ในตัวใหญ่บ่เนี่ยเห็นตัวบักใหญ่เนี่ยมันหันโอ้ได้หลายอยู่ตัวนั่นถือว่าได้หลายเด้ครับนี่
แม่ของเจ้าอยู่
สุดยอดสุดยอด โอ้ได้หลายตัวนี่ สุดยอดเลย ส่วนมากนี่ปลาอีหยังครับเนี่ย
ปลาจีนครับ
ได้หลายได้หลายพี่น้อง
สองคนตัวเนาะ
นี่ครับ โอ้ คักคักคัก บอนตุ่มตามตุ่มตามเลย ลองยกขึ้นอีกบ้างดูครับอันลูกพี่ยกขึ้นอีกบ้างนะครับ ยกขึ้นอีก
ปลาอีหยังอันนั้นนะ
โอ้สุดยอดอีเลย
ปลากระโห่ใหญ่บ่
โอ้คัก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  โอ้บักใหญ่เลยปลายังครับบางหันตัวใหญ่นั่น มาโอ้พูดน่ะบักใหญ่เลย โอ้สุดยอดเลย โอ้ใหญ่คักอีหลีครับพี่น้องครับ
เอา
กระโหยักษ์กระโหยักษ์ ประมาณจะกิโลครับตัวนั้น
มัน3 โล
โลจักบาท
50 บาท
จ้า
เนี่ยเจ้าคือได้ปลาเงี้ยง
คน พูดน่ะเต็มเลยทั้งนั้น
ปลาอย่างคือคักขึ้นเนี่ย
ทั้งนี้ก็ได้หลายอยู่
คือพ่อโตเลย
ต้องยกสองคนเลยครับพี่น้องขึ้นมา เพิ่นละสิมาเบิ่งกันครับอันนี้
อย่าว่างดินอย่าว่างดิน
ขึ้นรถเลยเพิ่นว่า มาเบิ่งกันชัดๆบาดนี้ ใส่ละกระโหบักใหญ่บังหัน <laughs> โอ้ยใหญ่แม่ไข่บ่
บ่พอทั้งไข่
บ่
โอ้โหมันใจใหญ่ตัว
บ่
ปล่อยหลายๆปีมันใหญ่10 กว่ากิโล
บ่
20 โล
โอ้ปีนั้นซื้อโตละ6 โลพุ่นเด้
พ่อ สุดยอดสุดยอด
คู่นึง
ใหญ่ๆพี่น้อง
ตัวใหญ่นี่ล่ะ
กระโหพี่น้องใหญ่ครับคุณ กระโหกระโหโอ้กระโหได้สองตัวนี่บ่ครับ
แค่นี้แหละ
เอาตัวนี้
มัน3 โล
ไปฟังใส่
กลัว
ฟังน้ำมี
สั่งใส่
แล้วว่าบ่ต้องสั่งดอกกาวเลย3 โลแล้วว่า
เอาเลยบ่
เอาง่ายๆก็ได้
กาวไปเลยตีเป็น3 โลไปเลยเนาะยังบ่ยาก เสี้ยนมาแต่ทั้งใดเนาะครับเนี่ย
มาแต่นี่ละราศีตำบลดูนี่ละ
อ๋อตำบลดูอำเภอราศีสไลด์เฮาเนี่ย เสี้ยนมานมานครับพี่น้องเพิ่นมานขนาดเลยเสี้ยนมาจากราศีสไลด์ Sisaket อ้าวพูดละพูดเพิ่นจับโซ่แล้วพุ่นน่ะ เพิ่นจับโซ่แล้วทั้งนี้เพิ่นสิเอาเมื่อไปปรุงอาหารแล้วเพิ่นว่าต้มยำบ่ครับเนี่ย เอาไปต้มยำเพิ่นว่า
ต้มยำนี่สุดยอด
แม่นบ่ ปลากระโห้นี่ต้มยำนี่สุดยอดเลยบ่
ไปป้าในเจ้า
ไปได้บ่มีบ่ได้ได้แต่แนวนี่ล่ะ
นี่แหละครับเซียนมาจากราศีสไลด์นะครับพี่น้องครับ
กินกี่โต
เอาละมีคนยกซอยเราบ่บาดเล่าขึ้นผู้เดียวบ่ไหวเลยนี่ โอ้ คักอีหลีตัวนี้หมานคักอีหลี สุดยอดสุดยอด คักคักมาน้ำกันบ่ครับเนี่ย โอ้เซียนราศีสไลด์คือมันหมานมีแต่มันหมานเลยตัวนี้ ราศีสไลด์คือกันมาดิ โอ้ใส่กำลังงามๆเลยครับพี่น้องครับนี่ ใส่งามใส่แจ๋วนะครับพี่น้องครับ
ไปทุ่งป่าตัว
ส่วนมากนี่สิเป็นปลาจีนนะครับพี่น้องนี่ปลาจีนนะครับพี่น้องครับ
ปึงหูดำเข้าบ่ได้พ่อตู่เลย
สุดยอด ลงปลา นี่ครับลงปลาอยู่บ้านบ่อบึงนะครับ บ้านบ่อบึงอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรครับนี่แหละครับ ผลงานเพิ่นนะครับ ผลงานที่เพิ่นได้ นั่นแหละครับพี่น้องครับก็คือบรรยากาศของการลงแหจับปลา บ้านบ่อบึงอำเภอ มหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ